อยู่ใน Naruto Storm Beat นะ วันนี้จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าโทบิ โทบินี่ก็คือโอบิโตะที่อยู่ในร่างหน้ากากฟักทองอันนี้ เริ่มแรกเลย เริ่มจากการตีธรรมดาก่อน มาดูกันว่าตีธรรมดาของโทบิเนี่ยจะเป็นอะไร อันนี้ผมกดตีธรรมดาอย่างเดียวเลยนะ ดูเซ่อๆนะ ไอ้ร่างนี้ มา ลองอีกทีหนึ่ง 2 3 ก็เหมือนการเตะต่อยธรรมดาเนาะ แล้วก็ฮิตสุดท้ายก็คือเอาหัวโขกพื้น ก็ไม่มีอะไรมาก ลองอีก ลองอีก อันนี้คือการตีธรรมดาอยู่นะ ยังไม่ได้เปลี่ยน โอเค มา ทีนี้ลองตีธรรมดาแล้วก็กดขึ้น ดูว่าจะเป็นยังไง อ๋อ ก็ประมาณนี้ อีกทีหนึ่ง โอ้ย กดผิด ไปกดใช้ท่าไม่ตายซะแล้ว ตูม ถือว่าเป็นการสปอยไว้ล่วงหน้าว่าท่าไม่ตายคืออะไร แต่ว่าจะมาดู กดตีธรรมดาแล้วก็กดขึ้น อ๋อ ก็จะมีการงัดขึ้นในที่สุดท้าย ต่อมาเป็นการตีธรรมดาแล้วก็กดลงนะ มาดูว่าถ้าโจมตีสุดท้ายจะเปลี่ยนไหม โอเค เปลี่ยน มันจะเป็นการตีลังกาแล้วก็ใช้ขาเตะแทนนะ ถ้าโจมตีธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาหัวจุ่มดินลงไป โอเค ก็ประมาณนี้ ต่อมาคือการกดเคลื่อนที่แล้วตี สำหรับการกดเคลื่อนที่แล้วตีเนี่ย โทบิจะทำการเอาระเบิดออกมาเนาะ ดู เฮ้ย ปึ๊บ ไม่ติด ไม่ติด นี่ ในการเอาระเบิดดินมั่งออกมาแล้วก็ขว้างไปตามพื้น นี่ ระยะก็ไม่ได้ไกลมาก ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นการจับทุ่ม จับทุ่มก็คือกดกัน กดกันแล้วกดตี ก็คือโทบิจะทำการมุดดินลงไป แล้วก็เอาแบบระเบิดมาตั้งไว้ที่พื้น พอศัตรูตกลงมาก็จะโดนระเบิด ประมาณนี้ เอ๊ะ มันมุดพื้นแล้วมันจิ้มตูดปะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ ผมมองไม่ชัดว่ะ ปึ๊บ เหมือนมันจิ้มตูดเลย <laughs> หาดีตลกดี ทีนี้มาดูการปาดาวกระจายบ้าง ก็ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ดาวกระจายปกตินะ ทีนี้มาชาร์จปาดาวกระจาย จะเป็นดาวกระจายใหญ่ๆ แล้วก็ปาออกไปเนาะ ประมาณนี้ มาดูคาถานินจาบ้างทีนี้ คาถานินจา คือโทบิจะทำการถือระเบิด แล้วก็มุดดินลงไป แล้วก็เอาระเบิดไปใส่คู่ต่อสู้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะทิ้งระเบิดไว้ที่พื้นด้วย โอเค โอเคเลย เอามาอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ประมาณนี้ ทีนี้มาดูคาถานินจากัน มาดูอัลติเมทกันบ้าง ลุย ก็คือโทบิจะทำการเอาระเบิดแล้วก็มุดดินลงเหมือนเดิมนะ ทีนี้แต่ว่าจะ เอาระเบิดไปวางรอบๆศัตรู อยากรู้ว่าระยะขอบเขตมันไปถึงไหนบ้างของโทบิ เดี๋ยวมาลองดู ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะโดนไหม อ๋อไม่โดน มันก็มีระยะของมัน ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้ต่อมาจะเป็นการใช้การระเบิดพลังของโทบิ มาดูว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นขอไปปรับก่อน การระเบิดพลังของโทบิ ชาร์จเต็มปุ๊บ โทบิจะทำการเบิกเนตรวงแหวนเฉยๆนะ ยังไม่ใช่กระจกเงาหมื่นหกผา ทีนี้มาดูการตีธรรมดาว่าจะเป็นยังไง โอ้ การตีธรรมดามีการเปลี่ยนไปนะ รู้สึกว่ามันวิบวับมากขึ้น มันไม่เล่น อีกครั้งหนึ่งตีธรรมดา ว้าว ว้าว เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห โอเค ทีนี้มากดขึ้นตีธรรมดาบ้าง เหมือนเดิมนะ มันไม่มีกดขึ้นกดลงหรือเปล่าตอนระเบิดพลัง ทีนี้กดลงบ้าง เหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิม ต่อมาจะเป็นการ จับทุ่มนะ จับทุ่ม ใช่ไหม อ๋อ กดเคลื่อนที่แล้วตี โอ้ โอ้ ปกติจะเป็นการปาระเบิด อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้จะเป็นการแบบใช้มีดนินจา แล้วก็ถอยหลังแล้วก็กระโดดไปปาด เฮ้ย ผมชอบนะตัวนี้ผมชอบ ทีนี้จับทุ่ม จับทุ่มบ้าง จับทุ่ม อุ๊ย จับทุ่ม โหดมาก โอ้โห จับทุ่มเป็นการใช้คามุยวาร์ปขึ้นไปข้างบนแล้วก็แทงลงมา ไอ้ยา ได้จริงๆนะท่านี้ นี่ต่อมามาดูดาวกระจายกันบ้าง ก็ปกติไม่มีอะไร มาใช้จักระดาวกระจาย เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม ทีนี้มาดูคาถานินจาบ้าง เป็นการใช้คาถาลูกบอลไฟนะ คาทุ่ม วิชาประจำตระกูลอุจิวะ ไม่มีอัลติเมท ก็ประมาณนี้นะ สำหรับโทบิ แล้วก็การต่อสู้ของโทบิประมาณนี้นะครับ